สวัสดีครับทุกคน ไซบีเรียน ฮัสกี้ถือว่าเป็นสุนัขตัวโปรดของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ แต่สุนัขสายพันธุ์นี้มีความฉลาดและก็ความซุกซนที่มากครับ หากเราเผลอให้เขานั้นรับประทานที่พร่ำเพรื่อ อาจจะทำให้สุนัขเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ วันนี้เราเลยจะพาไปพบกับ 7 อย่างที่ไซบีเรียนนั้นห้ามกินครับ จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ 1. ห้ามกินคาเฟอีน เนื่องจากสุนัขพันธุ์ไซบีเรียน และก็สุนัขปกติทั่วไป ไม่มีระบบย่อยคาเฟอีนครับ หากสุนัขรับประทานคาเฟอีนเข้าไป จะทำให้หัวใจเต้นเร็ว จนเกิดอาการหัวใจวายได้ คาเฟอีนในที่นี้ไม่ได้มีแค่เฉพาะในกาแฟครับ แต่รวมไปถึงเครื่องดื่มอื่นๆ หรือว่าช็อกโกแลตด้วย 2. ห้ามกินปลาดิบ ในเนื้อปลาส่วนใหญ่มักจะมีพยาธิที่เติบโตได้ดีในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสุนัขที่ติดมา หากไซบีเรียนได้กินปลาดิบเข้าไป จะทำให้สุนัขนั้นได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ สังเกตได้จากการที่ไซบีเรียนมีรูปร่างที่ผอมอย่างไม่ทราบสาเหตุ ถึงแม้ว่าจะกินเยอะก็ตามครับ 3. ห้ามกินแป้งโด โดยปกติแป้งโดจะต้องผ่านการอบก่อนถึงจะรับประทานได้ครับ หากไซบีเรียนเผลอกินแป้งโดดิบ อาจจะเกิดการบวมในกระเพาะอาหาร หรือว่าในลำไส้ได้ครับ เนื่องจากอุณหภูมิของสุนัขสูงมากพอ ที่จะทำให้พองฟูหรือยีสต์ต่างๆที่อยู่ในแป้งโดทำงาน ส่งผลให้ไซบีเรียนฮัสกี้เกิดอาการท้องอืดแล้วก็อาเจียนได้ครับ 4. ห้ามกินองุ่นหรือว่าลูกเกด องุ่นหรือว่าลูกเกดทำให้สุนัขไซบีเรียนนั้นมีปัญหากับระบบย่อยอาหารได้ ใครที่เลี้ยงไซบีเรียนและก็ชอบกินองุ่นควรระมัดระวังเป็นอย่างมากครับ เนื่องจากไซบีเรียนนั้นมีนิสัยที่ซุกซน อาจจะเผลอกินองุ่นหรือว่าลูกเกดเข้าไปจนอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ครับ 5. ไซบีเรียนห้ามกินผลไม้ที่มีเมล็ด อะโวคาโดที่เป็นปัญหากับสุนัขไม่ใช่ส่วนเนื้อ แต่เป็นส่วนเมล็ดกับเปลือกครับ หากไซบีเรียนได้กินเมล็ดหรือว่าเปลือกผลไม้บางชนิดเข้าไป อาจจะมีอาการท้องเสียและก็อาเจียนได้ เนื่องจากผลไม้บางชนิดนั้นมีสารพิษที่เรียกว่าไซยาไนด์ครับ ไซยาไนด์จะได้ว่าเป็นสารที่ออกฤทธิ์ได้อย่างรวดเร็ว หากไซยาไนด์เข้าสู่กระบวนการย่อยอาหาร จะทำให้เกิดการยับยั้งของเซลล์ จนส่งผลให้สุนัขของคุณนั้นมีอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ เปลือกและเมล็ดของผลไม้ที่เป็นอันตรายกับสุนัขได้แก่ อะโวคาโด ลูกพีช ลูกแพร แอปริคอต เชอร์รี่ เป็นต้นครับ 6. ห้ามกินหัวหอม หัวหอมกับสุนัขนั้นเป็นสิ่งที่อันตรายต่อกันมากครับ เนื่องจากหัวหอมทำให้สุนัขมีอาการไข้ คลื่นไส้ หรือเกิดอาการอาเจียน และมีความอันตรายถึงชีวิต หากไซบีเรียนเผลอทานหัวหอมเข้าไป ในกรณีที่สุนัขแข็งแรง อาจจะแสดงอาการป่วยในภายหลัง แต่หากสุนัขอ่อนแอ อาจจะส่งผลให้สุนัขนั้นเสียชีวิตได้ในทันทีครับ 7. ห้ามกินแอลกอฮอล์ ไซบีเรียนที่มีการทานแอลกอฮอล์อย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน จะเกิดการสะสมแอลกอฮอล์ในร่างกายครับ และเสียชีวิตในที่สุด เนื่องจากสุนัขนั้นไม่มีการขับแอลกอฮอล์ออกจากร่างกาย ที่เป็นพิษต่อตับและก็ไต ซึ่งมีความรุนแรงกว่าในคนหลายเท่าเลย เป็นอย่างไรบ้างครับ รู้แบบนี้แล้วก็อย่าลืมสังเกตแล้วก็ป้องกันไม่ให้ไซบีเรียนของคุณนั้นรับประทานอาหารที่เป็นอันตรายต่อชีวิตนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ